สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพุธที่ 22 มกราคม 2568 นะครับผมวันนี้จะตรงกับวันแรม9ข้ามเดือนยี่ปีมะโรงนะครับผม เป็นงูใหญ่ชนะสาเทวดาผู้ชายนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้ง 7 วันแนวทางตัวเลข และสีนำโชคนะครับคนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดี นะครับให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตานะครับค่าครูอยู่ที่599 บาทนะครับ เจาะลึกในเรื่องที่คุณอยากรู้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ทาง inbox ของ TikTok หรือแพลตฟอร์มที่คุณรับชมอยู่นะครับโอนเงินจองคิวเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับผม นะสีนำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้นะครับก็จะเป็น สีแดงนะครับส่วนสีที่อุปถัมภ์ในเรื่องของความรักโดดเด่นนะครับก็จะเป็นสีเทาดำส่วนสีที่อุปถัมภ์นะครับเสริมดวงก็คือสีเหลืองอ่อนนะครับส่วนสีที่ห้ามใช้จะเป็นสีชมพูนะครับเลขนำโชคได้แก่เลข4เลข2เลข5เลข9เลข8เลข6และเลข1นะครับผม อ่ะนะครับสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดนะครับอ่ะใครชมจนจบใครที่กดไลค์กดหัวใจกดแชร์นะครับ ขอให้นะทุกคนมีโชคมีลาภ สำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผม วันนี้ได้ไพ่Justice นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้องรอบคอบให้ดีๆนะครับในเรื่องของการเซ็นอะไรต่างๆนะครับนะให้ระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะครับผมการเงินก็เช่นกันวันนี้จะเซ็นจะ กู้ยืมอะไรต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำนิติกรรมสัญญาอาจจะมีปัญหาได้นะครับ สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังภูมิแพ้นะครับนะอาการเจ็บป่วยบ่อยนะครับ ความรักคนโสดวันนี้ยังไม่สมหวังนะฮะให้ระวังความขัดแย้งนะครับคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาความรักนั้นอาจจะเกิดจากการไม่เข้าใจกันนะครับนะมักจะ มีปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งกันอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้นะครับพระปางถวายเนตรนะครับแล้วก็นะไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับแล้วก็ ถวายสังฆทานด้วยก็จะยิ่งดีนะครับเสริมโชคลาภนะปัดเป่าสิ่งเลวร้ายออกไปบ้างนะครับท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ มาดูกันครับ โอ้โหวันนี้ได้ไพ่ ราชาดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้น นะครับ ค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึงนะครับนะวันนี้งานหนักและเหนื่อยให้ระวังความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่ทำงานนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับนะเหงื่อไม่ตกไม่ค่อยได้ตังค์นะครับต้องฝ่าฟันเยอะเลยนะครับกว่าจะได้มาสุขภาพนะครับวันนี้ต้องออกกำลังกายกันหน่อยแอคทีฟด้วยนะครับแข็งแรงครับความรักคนโสดนะครับวันนี้อาจจะต้องมีการเจรจาหรือการพูดคุยกันบ่อยนิดนึงนะครับความรักถึงจะดีขึ้นคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนะครับนะให้ระวังความขัดแย้งหรือว่านะครับการเอาแต่ใจของตัวคุณเองนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะสวดมนต์ไหว้พระนะครับอย่าลืมทำความสะอาดหิ้งพระกันด้วยก็จะดีขึ้นนะครับในเรื่องของดวงนะท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่นะ สเตรงนะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับนะ คุณมักจะเป็นคนที่เข้มแข็งทำอะไรได้ทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับเป็นคนที่แข็งแรงเลยทีเดียวนะครับนะวันนี้งานไปได้ดีครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับต้องออกแรงนะครับต้องลุยหน่อยนะเงินถึงจะมาสุขภาพนะครับวันนี้นะ มันออกกำลังกายก็บ่อยๆดูแลร่างกายกันด้วยนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณยังไม่อยากมีใครนะครับนะแต่เป็นคนที่มีความสามารถและมีคนมาชอบเยอะคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักหรือปัญหาครอบครัวคุณสามารถที่จะใช้ความสงบนะครับและสยบ ทุกๆปัญหาได้นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระแม่ศรีอุมาเทวีหรือนะครับไหว้พระปางสายญาตินะครับก็จะเสริมดวงเสริมชะตากันได้นะครับนะอย่าลืมนำพวงมาลัยดอกมะลิไปไหว้ท่านด้วยก็แล้วกันนะครับท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนนะครับได้ไพ่5 เหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนั้นดูค่อนข้างจะ โดดเดี่ยวหน่อยนะครับนะ งานวันนี้ต้องลุยคนเดียวนะครับหรือว่าคนที่ยังไม่ได้งานก็ยังไม่ได้งานต่อไปนะครับการต้องหางานต่อ การเงินก็เช่นกันการลงทุนมีความเสี่ยงให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองวางแผนดีๆนะครับ สุขภาพนะครับระวังเรื่องกระเพาะอาหารคิดเยอะคิดมากนะครับความรักคนโสดวันนี้นะครับยังไม่ค่อยมีใครเข้ามานะครับนะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักให้ระวังการหึงหวงกันหรือการที่ไม่ค่อยลงรอยกันนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรอย่าลืมถวายหนังสือธรรมะสังฆทานนะครับก็จะดีมากๆเลยท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับผม วันนี้ได้ไพ่8ถ้วยนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับมีการปรับตัวกันหน่อยนะครับวันนี้ให้ระวังความขัดแย้งนะครับนะก็จะดีที่สุดเลยการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ นะคุณอาจจะแบบยังไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของการเงินนะครับต้องใจเย็นๆนะครับสุขภาพนะครับให้ระวังอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับนะอาจจะเป็นภูมิแพ้ความรักคนโสดนะครับในวันนี้นะยังไม่สมหวังความรักยังไม่มีใครเข้ามานะครับคนที่มีคู่ให้ระวังการมีปากเสียงหรือความขัดแย้งครับนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธินะครับแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระเยอะๆกันด้วยนะครับผมท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่โอ้โหนะฮะเด็กถือไม้เท้า Page of Wands วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับโดยภาพรวมแล้วจะได้รับงานใหม่ๆสิ่งใหญ่ๆเข้ามานะครับนะหรือว่านะการงานกำลังดีเลยนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะฮะเงินดีนะครับเงินเข้ามาเยอะวางแผนในการใช้จ่ายดีๆนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้ดูค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยนะครับ ต้องหมั่นดูแลร่างกายบำรุงร่างกายกันด้วยนะครับความรักคนโสดวันนี้นะครับมักจะมีคนเข้ามาชอบนะความรักสมหวังสมปรารถนาคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักแฮปปี้มักจะได้โชคลาภหรือได้อะไรดีๆจากคนรักของคุณครับท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับผม วันนี้ได้ไพ่The Tower วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับให้ระวังความขัดแย้งหรือการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การใช้จ่ายมักจะนะครับมีปัญหานะครับการลงทุนไม่ควรจะลงทุนนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับนะการ บาดเจ็บนะครับความรักคนโสดยังไม่สมหวังนะครับวันนี้ความรักอาจจะต้องระวังการทะเลาะหรือการมีปัญหา คนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังการมีปัญหานะครับความขัดแย้งกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไปทำบุญนะครับนะพวกโรงพยาบาลสงฆ์นะครับแล้วก็ไหว้พระปางนาคปรกนะครับอะไรแตกๆหักๆบนหิ้งพระเอาออกด้วยนะครับนะก็จะดีทีเดียววันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับผม